สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาสนุกกับพีเช่นเคย Until Dawn part ที่ สิบหก กันเลยค่ะ เราก็มาอยู่กับการตามหาแซม อยู่ที่ไหนกันเอ่ย พูดถึงกล่องหนังสือพิมพ์นั่นที่ส่งผิดที่ ใครเป็นคนส่งมา เรายังงงอยู่นะคะ แล้วใครเป็นคนที่วางแผน ทำแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นมา จนมาถึงตอนนี้นะคะ ใครจับแซมไป อยากรู้นะคะ แล้วดูดิ บ้านหลังนี้อยู่ข้างล่าง อุ้ย
You know what?
ทำไงอะไม่ลงเหรอแอชลีย์
No. Ash. No, I've had enough.
คุณรู้ไหม
I'm not going any further into
ฉันพอแล้วฉันไม่ ลงไปลึกกว่านี้มันฝันร้ายคริส
Ashley,
เอช
I understand, okay?
ผมเข้าใจคุณนะโอเค
I'm really freaked out too, but if Sam's down there all alone with the maniac,
ผมก็กลัว เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดแซม อยู่ข้างล่างกับไอ้ โรคจิตนั่นแล้วเราหนีกันเหรอ
and we leave, we're basically killing her ourselves.
มันก็เหมือนกับ เราฆ่าเธอเช่นกันน่ะ นั่นน่ะสิ โอเคเราต้องเลือกนะคะ เอาเป็นว่า let's find Sam นะ หมายถึงหาแซมให้เจอ เราก็กลัวเหมือนกันน่ะ
God damn it.
บ้าจริงอะ
Ashley, come on.
แอช พอ เถอะ
Why are you always right?
ทำไมคุณถูกเสมอนะ
I'm not always right.
ผมไม่ถูกเสมอไปหรอกเฮียอะไรที่ถูกคุณถูกแล้วกัน
Well, when you're right, you're right.
I don't want to be.
ผมไม่ อยากเป็นคนพูดถูก
I want to leave.
แต่ผมอยากไปจากที่นี่
No. You've got to find Sam.
ไม่อย่างแรกเราต้องหาแซมก่อนอะไปกันเถอะ ใช่แล้วมันต้องอย่างนี้ แซมของเราอยู่ไหนนะ ดูดีทางมันก็ลึกเข้าไปเรื่อยๆ โรงแรมพักเนี้ย โอ้ยไม่อยากลงไปเลยอะขอบอกดูดิ ไม่ลงได้ไหมอะ แล้วจะไปอีกไกลไหมอุ้ยคริสอยากคุยกับเรานะ โอเคดูดิ นายจะพูดอะไร
Chris,
คริส
I'm getting a really weird feeling from all this.
ฉันไม่รู้สึกไม่ดีเลยแบบเนี้ย หมายความว่าไงอะ
Well, I just, I can't shake the feeling that those fake newspapers have something to do with the guy who killed Josh.
คิดดูสิอย่างเช่น หนังสือพิมพ์ ส่งผิดที่ ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
Wait,
คนคนเดียวที่ ทำกับจอส
what, like, like, like what?
อะ
Like it's a setup or something?
Yeah, but I mean, how? It's just,
ใช่อะแล้วคุณคิดว่า ไงฉันหมายถึงมันทำยังไงอะมันสร้างเรื่องขึ้นให้เราน่ากลัว
all this makes sense, but it just feels like we're missing something.
หมายถึงมีคนทำทุกอย่างเพื่อที่ให้เรากลัวนะคะ โอ้โหงั้นก็แสดงว่ามีพวกป่วยโรคจิตอยู่ตรงนี้ทดลองเรา เราต้องการแกล้งเราอย่างนั้นเหรอ ไปไหนต่อ อุ้ยดูอะไรข้างบนละจ๊ะ ข้างล่างดีก็ไม่เอาอ่ะ ดูหมดทุกที่แหละ อุ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวแอชลีย์มาทางนี้แป๊บ อะไรอยู่ที่พื้น
Huh.
โอ้ โอเคมันแบตเตอรี่เขียนว่าทีวีกับไฟนะ หมายถึงว่า อ๋อ หมายถึงก็เกิดไฟดับแล้วมันก็ติดเองเหรอ ทีวีติดเองหรือว่าอะไรพวกเนี้ย โอเคไปต่อดีกว่า หายใจลึกๆ แอชลีย์ ใจเย็นๆ ค่อยๆ ไม่ต้องตกใจ โอ้ย ไปไหนอีกแล้วนี่ อุ้ยมีไอ้นี่ด้วยตุ๊กตา สุดยอดเลยอะ ทำอะไรได้มั่งอะ หาแล้วไม่มีเนาะ โอ้โห แย่เลยอะ บอกตรงๆนะ อุ้ยอะไรอะ อยู่ข้างในอะ เดี๋ยว เข้ามาดิ อุ้ย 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 โอ้โหโอ้โหเฮ้ย อะไรเนี่ย ตกใจหมดเลยอ่ะ โอ้ย นี่อะไรอ่ะ
Oh, jeez.
โอ้ มันน่ารักมาก
This is so amazing.
โอ้แมน อะไรอ่ะ
Oh, boy.
โอ้
You think all this stuff is
คิดไหมอ่ะของทุกอย่างพวกนี้ของพวกเขาเหรอ
is his?
Unless the Washingtons were into some
ใช่ถ้าพวกวอชิงตันมีงาน อดิเรกแบบนี้
freaky shit in their spare time,
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้าเขาชอบอะนะ
then yeah, probably.
เฮ้ย คือเดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนละกัน เห็นป่ะเมื่อกี้มันมีตะขอกับอะไรนะเลื่อยใช่ป่ะ งั้นจอสโดนปั่นขาดครึ่งด้วยเลื่อยพวกนี้ แสดงว่าจอสยังไม่ตายเหรอ อุ้ยเจออะไรอ่ะ โอ้โห โอ้ my god อะไรใครเอาหมูมาแขวน โอ้ไม่นะ มันเป็นการล้อเล่นกับฉันใช่ไหมเนี่ย อีน่าเกลียดมากอ่ะ มันไม่ใช่สำหรับอาหารนะ แล้วทำไมมันมาอยู่นี่อ่ะ มันเป็นการ
There's a goddamn grindhouse movie in here.
ฉากหนังหรือเปล่า โอ้ my god สุดยอดเลยเกมนี้ใครทำ คือหมายถึงจอร์จยังไม่ตายงั้นเหรอ ไม่ถ้าจอร์จทำอย่างนี้ก็แบบ perfect มากเลยพูดตรง แต่น่าจะเป็นฆาตกรคนอื่น ถ้าเป็นอีตานั่นที่มีไฟ อุ๊ย มีรูปด้วยแอชลี่อะไรอะ
That's us.
มีรูปติด เฮ้ นี่พวกเรานี่ โอ้ย ไอ้ฆาตกรเอามาติดเหรอ มีจอสคริส ไมค์
I mean, what, what is this, like a fucking hit list? Christ.
โอ้แมน นี่มันอะไรอ่ะ นี่มัน list การตายเหรอ โอ้พระเจ้า ใครทำอย่างนี้เนี่ย คือจะโรคจิตไปไหน จะหลอนไปไหนไม่เข้าใจ หาดูดิเผื่อมีอะไร แต่พูดถึงแล้วถ้าคริสยังไม่ตายใช่ปะ งั้นแฮนนากับเบธก็ยังไม่ตายเหมือนกันนะดิ คือเรายังงงอยู่ว่าตกลงแล้วมีสามกรณีนะ ในเกมนี้ก็คือแฮนนาเบธยังไม่ตาย จอสไม่ตาย แล้วฆาตกรอีกคนนึงคือใคร อุ้ยประตูเปิด เดี๋ยว เอาข้างในมีอะไรอ่ะ อ๋อมีห้อง โอ้โห วิดีโอตั้งไว้ด้วย ยังไงดีอ่ะ อันนี้วิดีโอของใครเหรอ อุ้ยหาไม่เจอ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวดูดิ กดเลย อุ้ย
Hello?
ฮัลโหล
Oh my god.
โอ้
Oh God.
พระเจ้า
Chris, it's from last year.
คริส นั่นมันปีที่แล้วนี่
Stupid print.
โอ้มันโง่มากเลยอ่ะ ใช่
Uh, this is a little,
มันแปลกๆอยู่ มะ
this is a little uncomfortable, huh?
I've never seen this video.
มันมีวิดีโอถ่ายด้วย เธอทำเหมือน
It's just so
So, what?
อะไรล่ะ
She's so excited.
ดูเธอกำลังตื่นเต้น
And alive.
มีชีวิตชีวา ใช
No idea.
่ เธอไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
Oh, jeez.
โอ้ มันบ้า
Wow.
ว้าว
Forgot you were such a willful participant.
ดูคุณตอนนั้นสิกำลังสนใจมันมากเลยนะ เอาเป็นว่าอะไรอ่ะ รู้สึกผิดแล้วกันเนาะ หรือว่าแค่สนุก เอ่อ อะไรอ่ะ ขอเป็นรู้สึกผิดนะคะ
This is horrible.
มันแย่ที่สุดเลยฉันรู้สึกผิดมากเลยอ่ะ
I couldn't feel worse.
Looks like you were enjoying yourself.
แต่คุณกำลัง สนุกกับมันนะ
That's the worst part, isn't it? We were just playing,
มันแย่ที่สุดเลยล่ะว่าไหม ฉันเล่นแค่สนุก
It was supposed to be funny.
สนุกเท่านั้นน่ะ มันน่าตลกอะสิ
I never want to see this video ever again.
เย่ ฉันจะไม่ดูวิดีโอนี้ตลอดชีวิต
Oh.
โอเค ดูหน้าแอนนาดิ คิดถึงเธอจังอะ โอ้โหยอุ้ย ว้าวว้าวว้าวค ริสคริส
Oh, Chris,
คริส โอ้โอ้ยนี่มันเกิด อะไรขึ้น
what is going on?
Ash, Ash, slow down, okay?
แอชแอชใจเย็นโอเค
I can't handle this.
ฉันไม่ เข้าใจผีหรืออะไรแล้วยังวิดีโอ
Ghosts in these videos, anything just
Just
อีกแล้ว
flying
calm down.
ทุกวินาที
around.
Listen to me for a
ชิ้นส่วน
What?
second.
What? Calm down?
ของ ทุกในบ้านนี้มัน
Why should I calm down, Chris? I am freaking out right
กระจายไปหมด
This has gotta be
now.
ดาวฟัง ผมบ้างสิอะไรเล่า
someone messing with us. Think about it. You don't hook up video cameras.
ใจเย็น ใจทำยังไงล่ะคริสฉันจะบ้าตาย อยู่แล้ว
You don't play games.
เราเห็นอยู่ว่ามีคนกำลังเล่นกับเรายังไง ล่ะคิดดูสิ
Seriously, I'm asking.
คนกำลัง
I don't know, maybe the same person who tied you up
ทดสอบกับเรา ใครล่ะใครที่เล่นล่ะมันดูสมจริงมากผมก็ไม่รู้ผมจะรู้ได้
killed Josh? The same person who might have Sam
ไง บางทีเป็นคนเดียวที่ทำกับจอสอะ
right now.
ในกรงนั่นน่ะ
Maybe you're right.
โอเค
I wish I wasn't.
คนโอ้ my god โอ้โหแซม อยู่ไหนเอ่ยทำไมจะต้องให้มาทรมานหาด้วย แล้วฆาตกรก็อยู่ข้างล่างนี่นะพูดถึงอ่ะไม่รีบหาแซมแล้ว คือเหมือนกับว่าแอชเริ่มกลัวมากนะแล้วก็เริ่มจะหลอนขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะถ้าเป็นเราอ่ะเราช็อกไปนานแล้วหรือไม่ก็ขอสลบเป็นลมไปเลยดีกว่า แต่พูดถึงคริสยังคุมสถานการณ์ได้อยู่นะคะไม่กลัวเหมือนกับไมค์เนาะแต่เมื่อปีที่แล้วนี่คริสไม่หยุดอยู่ด้วยอุ้ยเจอประตู
Look at that.
Blood?
Might be Sam's.
มันล็อกเหรอประตูติด เลือด
Let me see if I can get this.
ดูนี่สิเลือดบางทีเป็นของแซมอ่ะลองเปิด ดูออกดีไหมอ่ะ
Yeah, I got it, but oh, damn, this thing is heavy.
โอ้ ผมเปิดได้แล้วแต่มัน แข็งแรงมากอ้า
You gotta come through, Ash. I, I can't hold it.
ระวังด้วย
Uh, come on.
เร็วแอชผมต้านไม่ได้นานนะเฮ้
Wait, what?
Over there.
ดูสิคริส
Ash, are you sure?
I don't know, but
ฉันเห็นอ่ะฉันเห็นแซมนะคุณแน่ใจเหรอ ไม่รู้สิแต่เราควรจะไปดู
Uh, well, I'm pretty sure whoever's bleeding came through here, okay?
ก่อน
So we really gotta get moving, like now.
เฮ้ย เลือดใครอยู่ตรงนี้มันมีช่องผ่านเข้ามาโอเคเพราะฉะนั้นเราต้องรีบมาโอเคโอเคไป
Okay.
ดิ
Okay, yeah, you're right. I'm coming.
โอเคโอเคคุณพูดถูกฉันมาแล้ว
Ah,
โอ้
oh, thank God.
ขอบคุณพระเจ้าผมคิดว่าผมจะโดนประตูนี่บดสิอุ้ยโอ้อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอชลีย์ใจเย็นเมื่อกี้อะไรที่เราเห็นอยู่มุมประตูเดี๋ยวใช่อันนี้ไหมเอ้าไม่ใช่นี่
I don't Get it. Why would anybody want to make this place any cooler?
โอ้ ฉันงงมาก เครื่องทำความเย็นเนี่ยใครเอามาทำที่นี่อะหนาวจะตายอยู่แล้ว
It's
โอ้พระเจ้าเท่านั้นที่รู้อะคิดว่ามันคนเดียวจะทำอะไรต่ออะ โอ้คริสบ้าเอ้ยนายครูลมากแล้วอุ๊ย โอ้
Wait. Those are Sam.
โอ้ นั่นมันแซม
Yeah, that's those are Sam's clothes.
เย่ใช่มันเป็นเสื้อผ้าของแซมน่ะนี่มัน
That's
I'd say that's just
ป่วยจิตฉันขอบอกเลยว่าโรคจิตแท้ๆไอ้โรคจิตมันคงอยู่ข้างล่างเนี่ยฉันคิดว่ามันยังอยู่ไหมอะผม
So the psycho down here, for sure.
หวังว่าไม่นะ
I hope not.
Why is this thing even here?
แล้วของพวกนี้ทำไมถึงอยู่นี่
Million dollar question.
ผมเองก็ไม่รู้ แซมแซมอยู่ไหนปัดโถเอ้ยไม่มีเสียงเลยอะ โอ้เราเองก็อยากจะเจอโทเทมมามีหรือเปล่าหรือ item อะไรก็ว่ากันไปเฮ้ยประตูเปิด please ขอร้องแซม อาจจะเป็นเสียงอัดเทปหรือเปล่า คือ อย่างสมมติว่า เก็บเสียงของแซมเอาไว้แล้วก็แบบล่อให้เราลงมาข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวดูหาดู item แป๊บหรือประตูอีกอันนึงก็ได้เผื่อจะมีเดี๋ยวขวาโอเคไปไม่ได้ติดซ้ายดิแอชลีย์ โอเคเอานั่นไงว่าแล้วมีจริงด้วยเปิดได้ไหม ไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดาป้าเอ้ยไม่พูดถึงพังเข้าไปก็ได้นะเพราะว่าข้างล่างมันก็ดูเหมือนจะแบบพังไม่พังแหล่แล้วอะ เจออะไรอะไม่มีแล้วใช่ไหมโอเคเราก็ไปข้างซ้ายกันเลยตรงนี้ละกัน เปิดเข้าไปโอ้
Oh, Chris.
โอ้คริส
Oh, no.
โอ้ไม่
Hello?
Hello
Sam?
แซม อุ้ยเป็นไรหรือเปล่าแซม อุ้ยเราต้องจับหันเหรอถ้าเกิดถ้าเกิดจับแล้วอุ้ย
Sam!
คริส
Is she dead?
แซมเธอตายแล้วไม่นะขอร้อง
Holy shit, holy
She's not.
ไม่นะไม่
She's not. She's not dead.
บ้าจริงเธอยังไม่ตายคุณรู้ได้ไง
How do you know?
ยังหายใจอยู่แล้ว
The hell is wrong?
แล้วเธอเป็นอะไรล่ะ
She's been knocked out.
แค่สลบเท่านั้นน่ะ
Oh,
โอ้ไม่ นะไม่นี่มันเยอะเกินไปแล้วเราต้องพาเธอออกไปจากที่
oh no, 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 no. This is bad. This is bad. We gotta get her out of here.
นี่ อุ้ยข้างหลังข้างหลังอุ้ย อุ้ยคริส โอ้บ้าแล้วคริส
Oh, shit!
คริสโอ้คริสโอ้ยบ้านะไปให้พ้นนะคุณพระเจ้า อย่ามาใกล้ฉันไป โอ้โหจัดเลยนี่แน่ต้องอย่างนี้สุดยอดถูกใจมากเอ็มแอชลีย์โอ้ย no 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 ฉันจะให้แกเรียนรู้อุ้ย เฮ้ย ต่อยแอชลีย์เลยเหรอ เอ้าแล้วตัดไปที่ใครหน่อยเนี่ย
Oh, my fucking...
โอ้เจ็บหัวบ้าเอ้ย
Oh, shit.
นี่มันบ้าแล้ว
Crap. Ash!
แอช
Ash!
แอช
Oh.
โอ้
Oh,
โอ้ไม่
Ash, what did he do to you?
แอชมันทำอะไรเธอ
I think he hit me.
มันต่อยฉันน่ะ
I'm gonna murder his fucking face off.
ผมจะทำมันคืนคอยดูนะ นี่มันอะไรอะ
This is him.
นี่ล่ะมัน ล่ะ
This is the guy who killed Josh.
ไม่คริสมันเป็นคนฆ่าจอสโอ้พระเจ้าคริส
You murdered piece of shit!
ไอ้
You monster!
Ah, look around, we're gonna die, Chris.
ไอ้ เลวไอ้ปีศาจดูรอบๆสิเราคงตายแน่คริสฉันยังไม่อยากตาย
No one is going to die.
ไม่มีใครตายที่นี่ฉันแค่อยากจะบอกคุณว่ามันไม่แฟร์เลยอะ
What?
อะไรพูดอะไรอะ
Too late.
คริสมันสายไปแล้ว
Wait.
Stop it.
มันไม่มีประโยชน์อะ
Just say.
หยุดเถอะพูด
We're always talking around it,
มา เรา พูดอ้อมไปอ้อมมาแล้วตอนนี้ฉันหมายถึงมันเสียเวลาเปล่า
and now I mean, everything.
อะทุกอย่างเลย
Wasted.
แอชลีย์ไม่เสียเวลาหรอก
Every second that I spent with you was the only thing I ever wanted to do with my time.
โอเค มันหมายความว่าไงทุกวินาทีที่ผมอยู่กับคุณมันผมไม่อยากใช้เวลาคิดอย่างอื่นเลย
Sorry, I
มันหมายถึงอะไรค ริสผมขอโทษควรจะพูดตั้งนานแล้วผมคิดว่าค
should have told you how I felt.
ริส
Ashley, I swear when we get out of this...
แอชลีย์ผมสาบานเราจะออกไปให้ได้อู้โอ้โอ้โอ้พระเจ้าไม่ไม่เอาแบบนี้
I won't let you die!
โอ้โหกำลังปีนขัดอีกแล้วโอ้ไม่โอ้ไม่ฮัลโหลผู้กระต่ายทดลองของฉันฉันกลัวคริสไม่ต้องกลัวโอ้เธอสมควรแล้วแอชลีย์เพราะมันดีมากคริสเคยตัดสินใจตายมาแล้วไม่ไม่ครั้งต่อไปรอเขาอยู่คริส
Chris, you can take that gun in front
นายต้องหยิบปืนตรงหน้าแล้วยิงแอชลีย์หรือจะยิงตัวเองใครอยู่ถือว่ารอด
can live. The choice is yours.
โอ้ยตายแล้วนายตัดสินใจเอง ฮ่าฮ่าฮ่า
Don't be so
อย่างโง่เลยคริสโอ้ยทำไมทำอย่างนี้เนี่ยคือคีไม่อยากตัดสินใจบ้าเอ้ยโอเคถ้าจะให้คีฆ่าใครสักคนรอเดี๋ยว stop อย่าทำอย่างนี้คริสมันต้องเป็นฉันคุณช่วยฉันแล้วก่อนหน้านี้ครั้งนี้ขอเป็นฉันเถอะปล่อยฉันไปคุณต้องมีชีวิต
Let me do this.
ขอเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตยิงมาที่ฉันเถอะกรุณาเถอะโอ้พระเจ้าโอเคป้าเอ้ยต้องเลือกเหรอนี่แอชลีย์คริสรักเธอมากนะโอเคนะถ้าคีจะต้องฆ่าคนที่เรารักคีขอฆ่าตัวเองตายนะโอเคลาก่อยแอชลีย์เรารักเธอรักเธอมากโอ้โหตัดไปที่ใครเนี่ยเรื่องนี้เศร้ามาก
You have gone too far now.
ครั้งนี้คุณทำเกินไปแล้ว
Don't you see?
คุณไม่เห็นเหรอฮึ
Don't you see that this
ไม่เห็นเหรอมันทรมานเกินไป
porn has gone too far? Huh?
โอ้ my god
Now what gives you the right to play God in these people's lives?
เอลโซตอนนี้อะไร ที่คุณว่ามันถูกต้องที่เล่นกับคนพวกนี้อ้าวทำอย่างนี้ก็ผิดคือมันมันเยอะเกินไปอ่ะนะ
What makes you so special then? You're sick!
นายป่วยไอ้ป่วยโรคจิตโอเคนะคะเดี๋ยวคีขอจบ
You're a sick fuck!
part นี้ยังไงก็
What the hell have you done to them?
อย่าลืมติดตาม part หน้านะคะต้องขอบคุณนะ
Huh?
คะ
What the hell have you done to them?
ที่ชมเนาะยังไงก็เจอกันสวัสดีค่ะ
Psychopath.
Psychopath!